ครับสวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มีเรื่องอยากจะคุยให้ฟัง เมื่อ สิบเจ็ดสิบแปด ปีก่อนถ้าพูดถึงปุ๋ยน้ำสามศูนย์หนึ่งคนรู้จักเยอะมาก ถ้าพูดถึงฮิ้ว สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่คนรู้จักเยอะมาก และใช้ดี <coughs> ช่วงนั้นมันมีสินค้าตัวหนึ่งที่อยู่ด้วยกัน ชื่อ เอ็กมิการ์ด เอ็กมิการ์ดก็คือ สินค้าที่เป็นสมุนไพร ป้องกันและกำจัดเชื้อโรคในต้นพืช ขายดิบขายดี และใช้ดีมาก <coughs> ถามพี่น้อง เอ็ม ดี พี จะรู้จัก เอ็กมิการ์ดดีนะครับ จู่ๆกรมวิชาการเขาบอกว่าทุกสินค้าจะต้องมีทะเบียน เอาละสิ เป็นเรื่องเลย เอ็กมิการ์ดต้องถูกถอดออก และเราก็นำมาพัฒนา ให้ดีขึ้น และเอาไปขอทะเบียน ปัจจุบันนี้ เอ็กมิการ์ด ซึ่งเป็นกลุ่มสมุนไพรเนี่ยนะฮะดูแลรักษาและป้องกันเชื้อโรคในพืชเนี่ยได้ทะเบียนเรียบร้อยและเอากลับเข้ามา เป็น สมาชิกใหม่แต่จริงๆแล้วตัวเขาคือ ของเก่า แต่พัฒนาขึ้นนะ ดังนั้น ท่านปลูกพืช ตั้งแต่เตรียมดินเลยตั้งแต่เป็นต้นพืชอ่อนๆนะต้นเบี้ยต้นกล้า เอาเอ็กมิการ์ด นะครับ ผสมบางๆก็ได้ฉีดป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทุกชนิดได้เลย บางคนถามว่าใส่กับสามศูนย์หนึ่งได้ไหมได้ครับสามศูนย์หนึ่งก็ใส่นิดเดียวนะถ้าเป็นต้นกล้า ใส่ร่วมกันฉีดเลยครับงามไม่เป็นโรค พอเริ่มโตขึ้นมาท่านก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณ นะ ในนี้สมุนไพรจะออกฤทธิ์หนึ่งยับยั้งไม่ให้เชื้อโรคทุกชนิด กระจายตัว และ ผนังเซลล์ของเชื้อโรคจะถูกทำลาย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไฟทอปทอราอีโบลาทำให้รากเน่าโคนเน่าพีเทียม นี่ก็เน่า นะครับ โรซอกโทเนียเน่าคอดิน ฟิวซาเรียมใบจุดใบด่างใบสาหร่าย อ่าคอเลตโทติกรรมผลแตกผลเปื่อยผลเน่า ทุกเชื้อ ถ้าเจอเอพิกาดเข้าไป เรียบร้อย นะครับดังนั้น ใช้สะดวกใช้ง่ายและปลอดภัยต้องเอ็กมิการ์ด บอกได้เลยครับว่าสินค้าตัวนี้ จะเป็นอะไรที่มาแทนที่กลุ่มเคมี เพราะปัจจุบันนี้การใช้ปุ๋ยเคมีที่มากเกินไปเกิดโรค ดินเป็นกรดเกิดโรค การใช้มูลสัตว์ขี้สัตว์ที่ไม่ได้หมักอย่างถูกต้องไม่ได้มาตรฐานมาใช้เกิดโรค เพราะในขี้สัตว์มีแก๊สเยอะ และก็มีเชื้อโรคเยอะ ยิ่งปัจจุบันการเลี้ยงสัตว์ที่ต้องใช้การเลี้ยงในโรงเรือน การขุนด้วยหัวอาหารและสารเร่งยิ่งเชื้อโรคเยอะ ดังนั้น โอกาสที่พืชของท่านจะป่วยเยอะมาก อ่า ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ เรามีเอ็กมิการ์ดหลายคนบอกสภาพแวดล้อมมันแย่ ใช่ครับ สภาพแวดล้อมทำให้พืชเป็นโรคเยอะมากขึ้น ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องหันมาใช้กลุ่มสมุนไพรที่ปลอดภัย แนะนำให้นะครับ เอ็กมิการ์ดใช้ได้เลยครับ ถ้าท่านกลัวพืชเป็นโรค หรือพืชเป็นโรคแล้ว ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ใช้ได้กับทุกโรคครับ สุดยอดครับ